พร้อมแล้วเราจะไปดูที่เกาหลี อ่ะวันนี้วันที่สองครับผม กำลังเดินทางไป test ที่เวทีใหญ่ นะสำหรับ เอฟ ซี Mobile เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเวที อันนี้เดินไปที่เวทีเลยใช่ไหม อ๋อหลังเวที ขึ้นลิฟต์กัน อ่ะนี่ก็ถือในห้องซ้อมครับผมกำลังซ้อมอยู่ก็ได้เรียนไปนักเตะ stat ค่อนข้างแบบสูงมากแบบ หูร้อยเก้าสิบห้าเลยนะโดอ้วนนะเพราะว่า train เต็มเลยหกสิบเมื่อกี้ก็ได้ซ้อมกับคนจีนไปก็ถือว่า สูสี ต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าแบบมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูครับผม อ่ะจับฉลากเรียบร้อยตอนนี้เหมือนจะได้เจอจีนนะครับผม
เกาหลี
อ่ะก็เมื่อกี้จับฉลากเรียบร้อยแล้วครับผมได้เจอกับเกาหลีเจ้าภาพเลยครับ <laughs> แต่รอดูว่า จะเป็นยังไงแล้วกันแต่เมื่อกี้ได้ซ้อมกับจีนก็ค่อนข้างตึงผมว่าจีนเก่ง ก็อาจจะถ้าถ้าชนะนะอันนี้ยังไม่รู้ว่าเกาหลีเก่งหรือไม่เก่งนะถ้าชนะก็อาจจะได้เจอจีนเพราะว่าจีนเจอกับญี่ปุ่นแต่ไม่แน่นะไม่แน่ผมว่าจะไม่ได้เห็นฝีมือของญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นเลย แต่ขอดูฝีมือกันแล้วกันว่าอาจจะมีของครับผม ลองเวทีครับ พี่ก็ต้องขึ้นมาใช่ไหม วันนี้แหละเอาจริงรอดูไว้เลยครับผมไม่แพ้แน่นอนจัดให้ อ่ะกำลังจะขึ้นไปแข่งแล้วครับผมฝากเชียร์นะครับนี่ครับสามนาทีเริ่มแล้ว ก็ดูมาแล้วก็ก็เก่งมาก
ลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ทางซ้ายตัวนี้ผิวอยู่แล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วยิงลูกนี้แล้วโอ้โห แล้วมีพื้นที่เหมือนกันครับแล้วง้างลูกนี้ติดบล็อกครับจังหวะสองมีจังหวะสองมีพลิกมาเข้าทางแล้วได้ยิงลูกนี้เบาเกินไปครับโอ้โห
เกือบจะจังหวะอันตรายแต่ว่าได้โอกาสสวนครับด็อกบาจ่ายมาให้กับตรงกลางแล้วไหลมาตรงนี้ก็ สองหนึ่ง เลยครับเจ็ดโกยครับโอ้โหไม่พลาดจริงๆ
โอ้โหโรท่ามาเทอุสครับ
แล้วขึ้นมาในบริเวณทางฝั่งซ้ายไม่มีใครวิ่งทันเปิดเหน่งเหน่งได้มงลูกนี้แล้วสามหนึ่ง
โอ้โห
แบบนี้ก็แฮร์รี่เคนครับ จบเลยครับแบบนี้ไทยแลนด์เจ็ดโกยครับ
โอ้โหน่าจะได้เกมแรกไปก่อนนะครับ
สบายสบายครับ
หาบอลขึ้นมาครับ จารย์โกย จารย์โกยดึงจังหวะไว้โอ้โหหลังแน่นเหลือเกินครับแต่ให้จังหวะนี้จังหวะนี้เข้าทางแล้วลองยิงลูกนี้โอ้ชนเสาซ้ำลูกนี้โอ้โหคว้าทันได้ยังไงเนี่ย
ซ้ำซ้ำ โอ้โหจังหวะซ้ำนี่คิดว่าหายแล้วนะครับไม่น่าเชื่อครับเชดนี่จะมือไวขนาดนี้พี่แบงค์
โอ้โห
โรธามาเดอุสยังลากไปได้ครับดึงรออยู่แล้วเกือบจะโดนตัดแล้วกลายเป็นโดนตัดจริงๆด้วยครับเนเวทครับตรงนี้ ให้มาที่ฝั่งขวาขึ้นมาแต่ซานโกยังน่าจะโซนรับได้ดีอยู่หรือเปล่าจะแหวกจะแหวกลูกนี้แล้วแหวกเข้าไปได้แหวกเข้าไปได้เนเวทยิงมาแล้วเข้าเลยครับ หนึ่งศูนย์ จากจีนครับเนเวทลูกนี้ทำจนได้ครับ
เซ็ง เสียดายไม่งั้น
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ชนเสาน่าจะได้ไปละเกมนี้ พอชนเสาใจเสีย <laughs> เล่นไม่ดีเลยก็เขาเล่นดีกว่าก็ต้องให้เขา ให้ไปไหน ถ่ายรูปต่อไปถ่ายรูปต่อ เต็มที่แล้วผมเต็มที่แล้วเขา เขาดีกว่า มันมีโอกาสยิงคนละจังหวะทั้งเกมอะ แต่เขาคมไงเราไม่คม <laughs> ไปก่อน